หมายเลข หนึ่ง สี่ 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 เมื่อคุณพบตัวเลขชุดนี้เป็นประจำ จักรวาลต้องการสื่อสารความหมายมาถึงคุณ หมายเลขหนึ่ง เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ การกล้าก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน ความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ การบรรลุความสำเร็จ หมายเลขหนึ่งบอกให้คุณรู้ว่า คุณสามารถสร้างฝันทุกอย่างให้เป็นจริงได้ ด้วยตัวของคุณเอง ส่วนหมายเลขสี่ เกี่ยวข้องกับพลังงานสากลที่บอกว่า เทวดาประจำตัวอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เขาคอยส่งแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจ สนับสนุน ให้คุณเดินไปตามเป้าหมาย ให้สำเร็จ หมายเลขสี่ เกี่ยวข้องกับการทุ่มเททำงานด้วยความหลงไหล เมื่อคุณพบตัวเลขชุด หนึ่ง สี่ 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 เป็นการนำเสนอพลังงานเชิงบวกให้คุณ หมายเลขนี้ทรงพลังมาก ความหมายโดยรวมของมันคือ ให้คุณฟังสัญชาตญาณของคุณเอง ในขณะที่จักรวาลก็คอยสนับสนุน และให้กำลังใจคุณเสมอ หมายเลข หนึ่ง สี่ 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 เขาคอยแนะนำให้คุณทิ้งความกังวลต่างๆ ให้หมดไป ให้คุณใช้พลังงานเชิงบวกนำทาง ตอนนี้คุณอาจจะกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงิน หรือปัญหาต่างๆของคุณ เนื่องจากการกังวลเหล่านี้ก็คือการสร้างในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการ ดังนั้นคุณจงทิ้งพลังงานลบเหล่านี้ ให้คุณใส่ใจไปที่ความคิดเชิงบวกเท่านั้น คิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาในมุมมองที่คุณมีความสุข และได้รับมันแล้ว กฎแรงดึงดูดจะช่วยทำงานให้คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาได้เร็วขึ้น เทวดาประจำตัวแนะนำให้คุณทำภารกิจทางจิตวิญญาณให้สำเร็จ ด้วยการนำตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่ของความสำเร็จ คือคลื่นความถี่ของความรู้สึกสบายใจ รู้สึกเบา รู้สึกผ่อนคลาย ดังนั้นคุณต้องหากิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุขและผ่อนคลาย นอกจากนี้มาสังเกตว่าเลขหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกสี่มีค่าเท่ากับสิบสาม นำเลขโดดหนึ่งบวกสามมีค่าเท่ากับสี่ ยิ่งย้ำเตือนความหมายของเลขสี่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คุณสามารถฟังความหมายของเลขสี่จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ